มาเยี่ยมโรงนาจิปาถะท่านผอ.จินดานะครับ กำลังพัฒนา กำลังพัฒนาเฮ็ด เป็น โรงนมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมโรงนาจิปาถะนะครับ ว่าเป็นมาต่างประเทศ เป็นภาษาต่างประเทศเลย มันกำลังเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นอีกแค่นึงนะครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นกำลัง ก่อสร้างนะครับ เฮ็ดอีหยังน้อเนี่ยเดี๋ยวจะถามเพิ่นเบิ่ง ต้นกระยอมมาปลูกเราได้นี่ครับนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมโรงนานะครับโรงนาจิปาถะของท่านผอ.นะครับ เพิ่นกำลังมีโครงการเฮ็ดอหย่างน้อครับนี่
ร้านนม
โอ้ร้านนม ยูทูบเบอร์คือกันเด้ครับนั่น <laughs> ผ่านแล้วได้ช่อง ธรรมสอน เอ็ม ที บี ธรรมสอน เอ็ม ที บี Channel นะครับวันนี้มาเยี่ยมโรงนาจิปาถะนะครับท่านผอ.จินดาจันทรานะครับ นะครับมาเยี่ยมบ้านเพิ่นเป็นบ้านสวนนะครับ เพิ่นกำลังปลูกต้นไม้ กำลังปรับปรุง จะทำเป็นโรงนม นะครับปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเป็นเสร็จเป็นรูปร่างเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับ
ค่อยๆแต่งไปตอนนี้
ครับ ต้นพยอมนะครับมาไว้กลางสวนเลย ให้เดียวนี่ว่าไม่ใช่ได้หาสิบสอบคุณบ่
ไป
ให้นี่
บ่ถึง
บ่เฮ็ดดีๆได้เด้นี่
เออ
เห็นบ่อันอยู่บ้านนะ
บ่ได้ใส่อันนั้นใส่อัน
บ้านน้องฟ้านะ
อยู่นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเฮ็ดตามนั่นเด้
นั่นน่ะ นี่เด้กับปุ๋ยพืชสดนี่เด้ปุ๋ยพืชสด
ได้ สี่สิบกว่าสอบนึง
อืม เฮ็ดดีๆสิได้อยู่
แม่นกันกันเฮานั่นมีเวลาก็สิโอเคอยู่
อืม
บ่ได้
เกษตรสมัยใหม่นะครับบ่ได้ตกใส่พื้นที่หลายนะครับ ตามที่ไปเบิ่งดูงานมานะครับ กำลังพัฒนา โรงนมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ